SF Channel ร่วมกับ 92 Production เสนอ SF Story Girly Gang
สวัสดีค่ะ บีมจิรัชยาจิรัชกิจค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SF Story Girly Gang ค่ะ รูปแบบรายการของเรานะคะ ยังคงเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือพิธีกรเพิ่มขึ้นค่ะ พิธีกรเป็นกลุ่มเพิ่มขึ้นค่ะ แต่เรายังคงสาระและความสนุกไว้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เจอกันครั้งแรกใช่ไหมคะ อยากจะทราบว่าทุกคนคิดถึงบีมกันไหมคะ ถ้าคิดถึงยังไงก็ไลน์บอกกันได้นะคะ อุ๊ย ไม่ใช่สิ Facebook ก็ได้นะคะค่ะ วันนี้นะคะบีมก็มีข่าวสารของโรงเรียนประจำเดือนมิถุนายนมาฝากกันค่ะ เริ่มกันที่วันพฤหัสที่ 9 นะคะ เป็นพิธีไหว้ครูค่ะ ซึ่งพี่ๆศิษย์เก่านะคะ ที่จบไปแล้วก็สามารถเข้าร่วมพิธีนี้ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นวันพฤหัสที่ 16 มิถุนายนนะคะ ก็คือวันเลือกตั้งสภานักเรียนค่ะ เลือกใครชอบใครเชียร์ใครนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กาเบอร์ที่ท่านชอบกันได้นะคะ ค่ะและกิจกรรมสุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็คือกิจกรรมวันสุนทรภู่ค่ะ ปีนี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 ค่ะ โรงเรียนของเราค่ะ ได้จัดเป็นวันจันทร์ที่ 27 แทนค่ะ อยากจะรู้ว่ากิจกรรมวันสุนทรภู่มีอะไรยังไง ก็อย่าลืมติดตามชมกันเยอะๆนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดภายในเดือนมิถุนายนที่ทางโรงเรียนของเราได้จัดขึ้นนะคะ ช่วงหน้าค่ะ เราจะได้พบกับ Girly Gang เทปแรกค่ะ ซึ่งน้องๆของเราเนี่ยจะเป็นใครกันบ้าง มาจากชั้นไหนชื่ออะไรหรือว่าเขาจะพาเราไปชมอะไร ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่วงหน้านะคะ
ระหว่างรอการถ่ายทำ girlygang ของเราก็ได้ใช้เวลานั่งอ่านสคริปต์กันอย่างสนุกสนานและอย่างตั้งใจ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรู้จักกับ girlygang ของเรากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องครีมค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเพอร์นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องข้าวตังค่ะ
วันนี้เราจะพาไปบุกโลกนักอ่านกันนะคะ
ว่ามีอะไรดีๆ ให้เด็กๆทำบ้าง ไปกันเลยปะ ไปกันเลยไปกันเลย
สวัสดีค่ะครูนกสุภสุตานะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องโลกนักอ่านค่ะ โลกนักอ่านเป็นหนึ่งในศูนย์พัฒนาศักยภาพของโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์นะคะ โลกนักอ่านเกิดขึ้นได้จากการที่ท่านอธิการโปลีนนะคะ มีความตั้งใจที่อยากจะส่งเสริมให้เด็กๆ เกิดนิสัยรักการอ่าน แล้วก็ฝึกทักษะการคิดนำไปสู่การนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ โลกนักอ่านแห่งนี้นะคะ เราจัดบรรยากาศให้รู้สึกว่าเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งของเด็กๆค่ะ เด็กๆเข้ามาก็จะรู้สึกอบอุ่น สบายมีความสุข คำว่าโลกนักอ่าน ทุกคนก็จะคิดไปว่าเข้ามาต้องฝึกอ่านฝึกอ่าน ไม่ใช่นะคะเด็กๆ ไม่ได้แต่ฝึกอ่านอย่างเดียวนะคะ แต่เราจัดกิจกรรมเพื่อที่จะให้เด็กๆ เกิดการเรียนรู้และรู้สึกรักการอ่าน ผ่านการจัดกิจกรรมที่ฝึกให้เกิดทักษะการคิด จินตนาการและก็สร้างสรรค์ค่ะ โดยใช้นิทานและก็หนังสือในห้องเหล่านี้ หรือหนังสือที่เด็กๆรู้จักเป็นฐานค่ะ เมื่อเด็กๆเข้ามาในห้องแห่งนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เด็กจะได้เลยก็คือ ความสุขค่ะ ความสุขในที่นี้หมายความว่า ความสุขในการที่จะมานั่งอ่านหนังสือในห้องแห่งนี้ ความสุขที่จะได้หยิบอ่านหนังสือ และความสุขที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูและก็เพื่อนๆนะคะ และห้องโลกนักอ่านของเรา เทอมนี้ครูนกไม่ได้สอนคนเดียวนะคะ ครูนกยังมีคุณครูอีกท่านหนึ่งมาช่วยคุณครูนกสอนตั้งแต่ชั้นประถม1ถึงประถม6นั่นก็คือ คุณครูปรินค่ะ เด็กๆปรบมือต้อนรับครูปรินหน่อยแล้ว แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะครูปรินค่ะ
ครูปรินคะ ทีนี้ครูนกอยากจะให้ครูปรินเนี่ยพูดถึงความรู้สึกที่ได้เข้ามาร่วมกันสอนเด็กๆชั้นประถมในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับการสอนเด็กๆชั้นประถมนะคะ เป้าหมายของเราก็คือจะทำให้เด็กๆสามารถนำความรู้ที่ได้จากการอ่าน คิดสร้างสรรค์เป็นนิทาน หรือว่าเป็นเรื่องเล่าของโรงเรียนของเราก็ได้นะคะ เกี่ยวกับโรงเรียนของเราก็ได้ แล้วก็ถ่ายทอดไปสู่คนอื่นๆได้ โดยใช้เทคนิคที่ได้จากวิชาโลกนักอ่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
การแกะยางลบรับรองว่าสนุกมาก เด็กๆคะสนใจการแกะยางลบไหมคะลูก น่ารักมาก น่ารักมากแล้วยังมีอะไรอีกคะครูปริน
มีการตัดกระดาษฉลุกระดาษเป็น Paper Craft Storytelling ค่ะ
Paper Craft Storytelling นะคะ จะช่วยให้เด็กๆนำเทคนิคการทำกระดาษทั้งหมด มาถ่ายทอดออกจากจินตนาการสู่ผลงานที่จับต้องได้ค่ะ อย่างเช่นที่ตั้งโชว์ไว้หน้าห้องนะคะ แล้วก็ส่วนการแกะยางลบ เดี๋ยวเราจะสอนตั้งแต่ทักษะ by step by step ตั้งแต่พื้นฐานจนสามารถ expert เป็นมืออาชีพได้เลยนะคะ แล้วห้องเราเปิดบริการตอนไหนคะครูปริน
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้า พัก 20 นาที พักกลางวัน พัก 10 นาที แล้วก็ตอนเย็นค่ะ จนถึง 5 โมงเย็นเลย
โอเคค่ะ ครูนกครูปรินยินดีต้อนรับเด็กๆสู่ห้องโลกนักอ่านนะคะ เข้ามาห้องนี้เข้ามาให้รู้สึกว่าเด็กๆได้กลับมายังบ้านของตัวเอง มานั่งอ่านหนังสือสบายๆชิลๆมานั่งคุยกับเพื่อนๆมานั่งคุยกับคุณครู แล้วเด็กๆจะรู้ว่าห้องนี้เข้ามามีแต่อบอวลด้วยความสุขค่ะ โลกนักอ่านยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับแก๊ง Girly Gang ครั้งนี้นะคะ น้องๆทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ มีความน่ารักสดใสสไตล์วัยรุ่นนะคะ <laughs> ไม่ใช่สีประถมเนาะโอเคค่ะ ครั้งต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูอะไรและแก๊งใหม่จะเป็นใครกันบ้างก็อย่าลืมไปติดตามชมกันด้วยนะคะ ค่ะและที่สำคัญค่ะ ช่องทางการติดต่อพวกเรานะคะ 1 ค่ะ Facebook ของโรงเรียนค่ะ 2 Instagram ของโรงเรียนค่ะ และ 3 นะคะ YouTube ของโรงเรียนค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไปกด subscribe กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ บีมก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พวกเรา girlygang จากชั้นป
ตอนต่อไป
.5
girlygang ของเราจะพาไปติดตาม ศูนย์พัฒนาศักยภาพลานนักประดิษฐ์
แล้วเราจะไปกันหรือยังไปกันเลยสิ
กับแปลงเกษตร
แต่ girly gang ของเราจะไม่ไปแบบธรรมดา
เรื่องราวจะสนุกและตื่นเต้นแค่ไหน
เราจะไปแบบ
ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดสำหรับวันนี้ทีมงาน SFTV ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ นักเรียนครับ หนูทำอะไรอยู่ลูกทำอะไรอยู่ ทำกรอบรูป โชว์หน่อยได้ไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ ชอบค่ะ
SFTV ช่องที่ชาวเซนบังไม่ควรพลาด อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มเซนฟรัง